สวัสดีครับผมบาสไก่สองแปดห้านะครับวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ สนามนานาชาติเจ้าสัวโคราชนะครับประจำรายการในวันเสาร์ที่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับก็เริ่มกันด้วยนะครับคู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับมหาอำนาจฟาร์มนะครับพบกับเซมากุเตะสังกัดสจนงชลบุรีชิงเงินรางวัลสูงถึงยี่สิบสี่ล้านสองแสนบาทนะครับกำหนดชกกันเนี่ยหกยกไก่คู่นี้เนี่ยเป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านมหาอำนาจฟาร์มนะครับไก่มีชื่อว่าเจ้าพยัคฆ์อีสานไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ทางมหาอำนาจฟาร์มเนี่ยนำเข้ามาด้วยค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นไก่ลูกเพาะของทางทีมงานอุบลนะครับก็เริ่มต้นด้วยมหาอำนาจฟาร์มก็มีไก่ลูกเพาะตัวหนึ่งนะครับเป็นไก่เกียรติดีชนได้หลักล้านเลยไปได้คู่กับเจ้าพยัคฆ์อีสานเนี่ยที่สนามเดชอุดมนะครับเจ้าพยัคฆ์อีสานเนี่ยชนะยกที่สามมาแล้วก็นำเข้าเจ้าพยัคฆ์อีสานมาในค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทสถิติเจ้าพยัคฆ์อีสานเนี่ยสี่ไฟนะครับล่าสุดชนะที่สนามไก่ทองอินเตอร์หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับวันนั้นชนะยกที่สามมาแล้วก็มีคนมาทาบทามขอซื้อนะครับแต่เสี่ยเบิ้ลปทุมราชเนี่ยเขาเปิดราคาสูงไว้นะครับเขาไม่อยากขายนะครับก็สี่ห้าล้านนะครับก็เลยไม่ได้ย้ายค่ายแต่อย่างไรนะครับ ทางทีมงานเขาก็เลี้ยงต่อเนื่องนะครับออกมาได้คู่ติดมาจำชนในไฟนี้เลยสำหรับสไตล์การชนเจ้าพยัคฆ์อีสานนะครับก็เป็นไก่หน้าหงอนหน้าคางนะครับเดินได้ถอยได้นะครับเป็นไก่เตะเยอะมีแข้งหน้านำนะครับแข้งดีแข้งลึกปากไวนะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านเซมากุเตะนะครับสังกัดสจนงชลบุรีไก่เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าเทายึดทรัพย์นะครับไก่ตัวเนี้ย เริ่มต้นเนี่ยลูกน้องสจนงเนี่ยได้ไปซื้อเจ้ามังกรนะครับ แชมป์สิบเอ็ดล้านที่สนามอำนาจราชสีห์นะครับซื้อมาแบบไก่หนุ่มวัดดวงเนี่ย เจ็ดเดือนนะครับจากซุ้มเพชรบ้านสวนนะครับราชบุรีในค่าตัว สี่พัน บาทแล้วก็มาเตะมาเช็คนะครับชอบนะครับก็เลยตามไปซื้อคู่เกิดมันนะครับก็คือเจ้าเทายึดทรัพย์เนี่ยมา ในราคา หกพัน บาทนะครับและตัวเมียคู่เกิดนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับไก่ชุดเนี่ยมีแปดตัวนะครับพ่อเนี่ยเป็นเจ้ากัปตันนะครับของสายของกูเซมฟาร์มนะครับแม่เป็นลูกสาวเรือดำน้ำนะครับสำหรับเจ้าเทายึดทรัพย์เนี่ยก็เป็นไก่ดมนมนะครับไส้ตีเนี่ยสามไฟนะครับไฟล่าสุดก็ชน สองแสนสองหมื่น บาทนะครับชนะยกที่สามมานะครับวันนั้นแล้วก็เลี้ยงต่อเนื่องครับออกมาได้คู่ติดมัดจำชนกับในไฟนี้เลย สไตล์การชนเนี่ยก็เป็นไก่เดินได้ถอยได้นะครับหน้างอนหน้าคางนะครับแข้งดีนะครับปากไวตีโดนทนได้สไตล์โกเซมฟาร์มเลย แล้วก็มาฟังรองคู่เอกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างนะครับสอกระแทกนะครับสังกัดสสกายนะครับพบกับเพชรโกศลฟาร์ม ชิงเงินรางวัลกันถึงสองล้านสองแสนบาทนะครับกำหนดชนกันเนี่ยสี่ยกนะครับไก่คู่นี้เป็นไก่พม่าชนไก่เชิงปากแขวนนะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านสอกระแทกนะครับสังกัดสสกายนะครับไก่เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าดำนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่สายเลือดของสามเอี่ยวร้อยเลยเริ่มต้นเนี่ยพี่ชัยเสี่ยออสนะครับได้ไปซื้อ ไก่เนี่ยสายสามเอี่ยวมานะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ตัวพ่อเนี่ยชนะบันป่ามานะครับแล้วก็ก็ปลดระวางนะครับทำพ่อพันธุ์นะครับก็เอาไปให้คนแก่เพาะไว้นะครับ สำหรับเจ้าดำเนี่ยโตมาเตะเช็คครั้งแรกแล้วเก่งเลยนะครับเป็นไก่แววดีเป็นไก่ซ้อมดีซ้อมแข็งนะครับอัดแข็งอยู่แต่ในซุ้มนะครับไม่เคยออกไปชนที่ไหนมาก่อนนะครับก็เปิดไฟนี้เป็นไฟแรกเลยส่วนเรื่องสไตล์การชนเจ้าดำนะครับก็เป็นไก่ประกบบนนะครับชนดีชนลึกนะครับตีเข้าตีจุกตีดำนะครับสไตล์สามเอี่ยวเลยแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านเพชรโกศลฟาร์มนะครับไก่เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าแสนล้านนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เขานำเข้ามาด้วยค่าตัว ห้าหมื่น บาทนะครับอยู่กับเจ้าของเดิมเนี่ยชนะมาหนึ่งเที่ยวแล้วก็ย้ายค่ายมาเพชรโกศลนะครับชนะอีกสองไฟนะครับพ่อเนี่ยเป็นสายยอดมงคลเพชรพนมนะครับแม่เป็นสายเยียสุวรรณนะครับส่วนเรื่องสไตล์การชนเจ้าแสนล้านเนี่ยก็เป็นไก่พม่าขยับตีหาช่องตีนะครับบิดตีเอี้ยวตีปากไวนะครับตีหัวล่างเจ็บมากครับที่สำคัญนะครับเจ้าแสนล้านเนี่ยเห็นเขาว่าเป็นพม่าตัวเก่งมากๆเลยตัวนี้ ก็มาฟังรองคู่เอกอีกสักหนึ่งคู่นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างนะครับ จี วาย Farm นะครับ พบกันกับนายห้อยทมินนะครับลงกึ่งช่างแอนะครับชิงเงินรางวัลถึงสองล้านสองแสนบาทกำหนดชนกันเนี่ยสี่ยกไก่คู่นี้เนี่ยเป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้าน จี วาย Farm นะครับไก่เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าสแมดำ ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกเพาะของทาง จี วาย Farm เองเลยนะครับพ่อเป็นไก่สายเลือดทาง ปินคีรีบวกเก้าล้านนะครับบวกคู่เกิดแสนรักนะครับสายแม่เป็นของเสือดำสังเวียนแตกไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่หนุ่มนะครับไซตีเนี่ยหนึ่งไฟชมรมนะครับชนะสองอันกับหน่อยมาสไตล์การชนเนี่ยก็เป็นไก่แข้งดีนะครับยืนตีนะครับหน้าหงอนหน้าคางได้นะครับแข้งดีตีแม่นนะครับ แล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านนายห้อยทมินบวกลงกึ่งช่างแอนะครับไก่เนี่ยมีชื่อว่าเจ้าเหยียบพยัคฆ์นะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกพ่อของทางน้องชายสจอันอบุญยรัตน์นะครับ สายพ่อเนี่ยเป็นไก่ที่เขานำเข้ามาพัฒนานะครับ สายแม่เนี่ยเป็นลูกสาวของมหานครนะครับเจ้าเหยียบพยัคฆ์เนี่ยก็เป็นไก่หนุ่มนะครับไซตีเนี่ยสี่ไฟนะครับชนะชมรมมาทั้งสี่ไฟเลยล่าสุดก็ชนะที่ ชมรมอุดรนะครับมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับชนะอันกว่ามานะครับหลังจากนั้นก็ทางทีมงานเนี่ยเขาก็เลี้ยงต่อเนื่องออกมาติดมาจำชนในไฟนี้เลยส่วนสไตล์การชนเจ้า เหยียบพยัคฆ์นะครับก็เป็นไก่เดินได้ถอยได้นะครับแข้งดีตีแม่นนะครับเป็นไก่ที่น็อกไก่ไวมานะครับอันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับของสนาม นานาชาติเจ้าสัวนะครับโคราชนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าหากข้อมูลส่วนใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ